สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาแนะนำนะคะการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะในวันที่ 28 มีนาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เราจะมีการเลือกตั้งในช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีการ ดูก่อนนะคะว่าเรามีคุณสมบัติในการ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมนะคะ คุณสมบัติแรกเลยคือต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีทะเบียนบ้านอยู่ในที่ที่เราจะเลือกตั้งอย่างน้อย 1 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่แปลงสัญชาติจะต้องแปลงสัญชาติมาแล้วอย่างน้อย 5 ปี นะคะ ก่อนที่จะไปเลือกตั้งเราต้องตรวจสอบรายชื่อก่อนนะคะ ตรวจสอบรายชื่อก่อนเลยว่า เรามีชื่อไหม ถ้าเราไม่มีชื่อก็ต้องไปแจ้งนะคะว่าชื่อเราตกหล่น พอวันที่ 28 นะคะ เราก็ไปเลือกตั้งกัน นะคะ โดยไปตรวจสอบรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ ตรวจสอบรายชื่อมีชื่อเรียบร้อยแล้วก็นำบัตรประชาชน บัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วใช้ได้นะคะ ถ้าบัตรประชาชนไม่มีใช้ เป็นใบขับขี่พาสปอร์ตหรือบัตรนักศึกษา นะคะที่มี เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็รัฐบาลออกให้รัฐออกให้ นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตร2ใบ ใบหนึ่งเลือกนายกเทศมนตรี ใบหนึ่งเลือกสสหรือสภาผู้แทน หรือว่าสสก็คือสทนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 24 คนนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 24 คน ก็จะได้บัตร2ใบ นะคะ ใบที่1นายกกาเบอร์เดียว เบอร์ไหนก็ได้นะคะ บัตรใบที่2นะคะ ไม่เกิน6คน นะคะ บัตรใบที่2ต้องไม่เกินการไม่เกิน6คนนะคะ ตรงนี้ หรือถ้าใครคิดว่า จะไม่ลงคะแนนให้ใครก็การในช่องไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดนะคะ ในช่องที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแล้วก็พับให้เรียบร้อยหย่อนลงในหีบบัตรนะคะ แยกให้ถูกเลยบัตรหีบบัตรไหนเป็นเลือกนายกหีบบัตรไหนเลือกสทนะคะ แล้วไปเจอกันในการเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ เพื่อเลือกคนดีเข้ามาในสภาเป็นผู้แทนของเรานะคะ